สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ได้เวลาเปิดบันทึกตำนานครับ ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกา ทางททบ 5 แห่งนี้ โดยผมวิชิตปิยกุลวัฒน์จะต้องนำเรื่องราวของพระคณาจารย์ชื่อดังมาให้ท่านได้รับทราบกัน วันนี้จะเป็นเรื่องของหลวงพ่อเสาร์ ติสสปัญโญ แห่งวัดกุดเวียน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านเป็นพระที่มีความรอบรู้สรรพวิชาต่างๆ เป็นผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัดอยู่ในวัดปฏิบัติที่ขาวสะอาดและมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อหลักธรรมคำสอน เรามาเปิดตำนานของท่านได้เลยครับ
พุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าเยธัมมาเหตุปปะภวาเตสะเหตะตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทเอวะวาที มหาสมโน แปลความว่า ธรรมะเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมะเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมะเหล่านั้น เมื่อพระมหาสมณะทรงสั่งสอนเช่นนี้อุปติสสะได้ฟังแล้วเกิดธรรมจักษุ ดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมต้องมีความดับเป็นธรรมดา อันเป็นแนวทางแห่งธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพุทธศาสนิกชนให้ยึดถือปฏิบัติ เพื่อไม่ตกเป็นทาสแห่งกิเลสความโลภความประมาทซึ่งหลักธรรมคำสอนนี้นั้นได้ถือเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ อย่างเคร่งครัดของพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองนามแห่งเมืองโคราช เมืองที่เป็นประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์ ผู้มีความเมตตาธรรมสูง มีความเป็นสมถะสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ที่สาธุชนชาวพุทธจากทั่วประเทศเดินทางหลั่งไหลให้การศรัทธาอย่างแรงกล้า และรู้จักท่านในนามของหลวงพ่อเสาร์ติสสปัญโญ พระครูอุดมศิลาภรณ์แห่งวัดกุดเวียน ตำบลบุ้งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งแต่เดิมทีนั้นหลวงพ่อเสาร์ท่านไม่ได้เป็นคนจังหวัดนครราชสีมาแต่อย่างใด แต่ด้วยวัตรปฏิบัติที่ขาวสะอาดปราศจากการยึดติดในวัตถุใดๆ จึงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่น่ายกย่องเลื่อมใสอีกท่านหนึ่งแห่งเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมา และก็เป็นที่เคารพของลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ และเส้นทางสู่ร่มกาสาวพัสของหลวงพ่อเสาร์นั้นจะเป็นมาอย่างไร รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ หลวงพ่อเสาร์ท่านก็ได้เล่าให้ฟังด้วยตัวของท่านเองว่า
อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษ
โยมบิดามารดาไม่ทราบชื่ออะไรครับ
มา บิดาชื่อว่า ค
ครับ
ำมารดาชื่ออุมา
ครับ
นามสกุลครับ
นามสกุลชัยพันธ์
ครับ
ปฐมวัยก็ เรียกว่าได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียน วัดบ้านเมืองหลวง มันมีพิจารณานั้นก็สมัยก่อนนั้นก็มี โรงเรียนที่เรียนจบชั้นก็แค่ป.3
ครับผม
จำได้ป.3 ที่ออกจากนั้นก็ เรียนเมื่อเรียนจบชั้นประถมแล้วก็ไม่มีทางไปก็ เลย ออกมาอยู่บ้าน ก็ช่วย พ่อแม่ทำมาหากิน ก็เลยพ่อแม่ก็เลยเอาไปฝากอาจารย์ ในวัด ให้ บวชเป็นสามเณร
จากการเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียรใฝ่ศึกษาหาวิชาความรู้อย่างจริงจัง และความตั้งใจจริงที่จะสละความสุขในทางโลก เพื่อเจริญรอยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่การดับทุกข์ดับกิเลสในโลกแห่งธรรมะทำให้หลวงพ่อเสาร์ซึ่งแต่เดิมนั้น บ้านเกิดท่านเป็นคนที่จังหวัดศรีสะเกษ และเกิดเมื่อประมาณปีพ.ศ.
2455 โยมบิดาท่านชื่อคำ โยมมารดาท่านชื่ออุมา นามสกุลชัยพันธ์ ท่านเป็นบุตรคนที่3จากพี่น้องทั้งหมด9คนด้วยกัน นับตั้งแต่ปฐมวัยหลวงพ่อเสาเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรชอบศึกษาหาความรู้ในสภวิชาต่างๆ แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่ค่อนข้างจะลำบากทำให้หลวงพ่อเสาได้เรียนหนังสือจบเพียงชั้นประถมปีที่3ก็ต้องออกมาช่วยบิดามารดาทำมาหากินและจัดการด้านงานบ้านดูแลปรนนิบัติท่าน แต่ด้วยความที่ท่านเรียนอยู่กับวัดและท่านเองก็มีความใกล้ชิดกับพระภิกษุสามเณรและเกิดความศรัทธาในการสืบสานพระพุทธศาสนา บิดามารดาของท่านก็ได้พาไปฝากเรียนโดยบวชเป็นสามเณรกับหลวงพ่อพระอาจารย์ฉิมแห่งวัดปักธงชัยอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษซึ่งต่อมาเมื่ออายุหลวงพ่อเสาครบบรรพชาเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ก็ประมาณปีพ.ศ. 2477 หลวงพ่อเสาในขณะนั้นจึงขออุปสมบทเพื่อเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยมีพระอาจารย์ฉิมเป็นพระอุปัชฌาย์ให้และพระอาจารย์บุญมีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นก็ได้รับฉายาว่าติสสปัญโย และนับจากนั้นเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่แท้จริงที่ท่านต้องการเข้ามารับใช้บวรพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาว่าเป็นหัวใจของพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนามาแต่ต้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงวางรากฐานหลักสูตรการศึกษาสำหรับพุทธสาวกไว้แต่แรกสถาปนาพระพุทธศาสนาขึ้นในโลกทั้งถือเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญสำหรับสาธุชนชาวพุทธโดยทั่วไปด้วยเหตุนี้หลวงพ่อเสาท่านจึงเคร่งครัดต่อหลักการศึกษาเป็นอย่างมากซึ่งสอดคล้องต่อแนวทางของพระภิกษุสามเณรซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสมณะอันหมายถึงผู้สงบและมีหน้าที่สร้างสันติสุขสร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่สังคม เมื่อพระภิกษุสามเณรเป็นบัณฑิตก็ย่อมสามารถเกื้อกูลช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างสูงและด้วยเหตุนี้หลวงพ่อเสาท่านจึงได้พยายามที่จะศึกษานักธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และการที่ท่านได้ศึกษาปริยัติธรรมด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริงจนกระทั่งสอบได้นักธรรมตรี พร้อมกันนี้ท่านยังได้ค้นคว้าในการศึกษาวิชาด้านอื่นๆเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้ ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการศึกษาที่หลวงพ่อเสาท่านจะสามารถปฏิบัติได้ เอาละครับอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อเสาติสปัญโยแห่งวัดกุดเวียนตำบลบุ้งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมากันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตบริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง ท่านผู้ชมกำลังติดตามเรื่องราวแห่งพระเกจิอาจารย์ผู้สมถะแห่งเมืองย่าโม จังหวัดนครราชสีมา ในอดีตของหลวงพ่อเสาติสปัญโยวัดกุดเวียนตำบลบุ้งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินนั้น เมื่อสักครู่นี้เราได้รู้ความเป็นมาพื้นฐานในอดีตของหลวงพ่อเสาไปแล้วว่า ท่านพยายามศึกษาค้นคว้าด้านธรรมะจนกระทั่งสามารถสอบได้นักธรรมตรีจากสามเณรสู่พระภิกษุสงฆ์ผู้เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติอย่างแท้จริง หลวงพ่อเสาท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งชัยเป็นเวลา1 พรรษา ต่อมาท่านได้เกิดความคิดขึ้นว่าอยากจะเดินธุดงค์เพื่อเสาะแสวงหาวิทยาคมและสรรพวิชาต่างๆ รวมทั้งเจริญกรรมฐานวิปัสสนาเพื่อหาหนทางสู่ความสงบสุข ท่านจึงตัดสินใจที่จะเริ่มธุดงค์ตั้งแต่นั้น
พอออกพรรษาแล้วก็อาตมาคิดว่า จะ เที่ยวมาในที่ต่างๆในต่างจังหวัด ก็เลย พอถึงเดือน ธันวา 2477 2477 ก็เลยออกเดินทางมา โดยทางรถไฟมาถึงราชสีมา มาราชสีมาก็เลยอาตมาก็ ลงจากรถไฟแล้วก็ ไป หาวัดภูเขาลาด ที่ หมู่พวกรู้จักก็เลย พอดีก็ไปพัก อยู่ที่วัดภูเขาลาด จังหวัดนครราชสีมา นะ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็เลยพอดี อาตมาก็เลยเดินทางต่อไป ที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาเหมือนกัน มาพอดีก็มาหยุดที่วัดกุดเวียนนี่
การเดินทางเพื่อธุดงค์ในครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นที่มาแห่งตำนานที่ทำให้หลวงพ่อเสาได้มุ่งสู่การพัฒนาบูรณะวัดกุดเวียน
ท่านก็เลยไปเยี่ยมบ้านท่านอยู่ที่ภูเขียว พอดีท่านบอกว่าจะไปแล้วก็จะกลับ ไปก็เลยพอดีโยมท่านก็ มรณภาพเลย ท่านก็เลยไปศึก
เจ้าวาดนะฮะ
เจ้าวาด ก็เรื่องราวมันก็เลยติดเนื่องมาถึงอาตมา ทีนี้ไม่มีพระ ญาติโยมเขาก็มาประชุมกัน ก็ยึดเอาอาตมานี่ไว้เป็นหลัก ให้อยู่จำพรรษาต่อไป
แม้ว่าในขณะนั้นเองหลวงพ่อเสาร์ท่านจะทำหน้าที่เผยแพร่คำสอนต่อศาสนิกชนในเขตจังหวัดนครราชสีมาแล้วนั้นแต่ท่านเองก็มีความตั้งใจที่จะเข้าศึกษาหลักธรรมะและแลกเปลี่ยนความรู้กับสหายธรรมเพิ่มเติมที่วัดบ้านดอนกรุงเทพมหานคร แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านเองต้องเปลี่ยนแนวความคิดดังกล่าว เมื่อได้เดินทางมาส่งสหายธรรมท่านหนึ่งที่อำเภอสีคิ้วเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ท่านได้รับมอบหมายภารกิจที่จะช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่
ที่อยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็เลย พอดี อายุพรรษาก็ได้ก้าวมาล่วงมาก็ได้ 7-8 พรรษา ทีนี้ทางเจ้าคณะ อำเภอ ก็พอดีบังเอิญในอำเภอในตำบลบุงขี้เหล็กนี้ ก็ไม่มีผู้ปกครอง มาตำบล ก็เลย องค์เก่าเขาก็ศึกลาสิกขาไปแล้วเลยเป็น ตำบลที่ว่างจากการปกครอง ก็เลย เขาก็เรียกตัวไปก็เลยไป แต่งตั้งขอแต่งตั้งให้
เมื่อพื้นที่ดังกล่าวนั้นขาดพระผู้ทำหน้าที่ปกครองเจ้าคณะตำบลต่างก็ลงความเห็นกันว่าหลวงพ่อเสาร์ เป็นพระที่มีความเหมาะสมและขอให้หลวงพ่อเสาร์เข้ารับตำแหน่งและทำหน้าที่ดูแลตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2488 และขอแต่งตั้งหลวงพ่อเสาร์ให้เป็นพระอุปัชฌาย์นับตั้งแต่นั้นมาซึ่งประมาณปีพ.ศ. 2490 ต่อมาท่านก็ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าอาวาสในปีพ.ศ. 2507 ด้วยความที่หลวงพ่อเสาร์ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความรอบรู้สรรพวิชาต่างๆจากที่ได้มีโอกาสศึกษาร่ำเรียนมาจากพระเกจิอาจารย์หลายท่านนั้น และท่านเองเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัดอยู่ในวัตรปฏิบัติที่ขาวสะอาดและมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านจึงทำหน้าที่เผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนาต่อประชาชนเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีอย่างสม่ำเสมอจนได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นตรีนามว่าพระครูอุดมศิลาภรณ์ ด้วยหลักธรรมประจำใจที่ท่านมุ่งสอนให้สานุศิษย์ยึดไว้เป็นแนวทางสำคัญในการดำเนินชีวิตนั้นคือการเป็นผู้ที่รู้จักการทำสมาธิทำใจรวบรวมเพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแนวทางตามพระธรรมคำสอนในสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงรู้แจ้งด้วยพระองค์เองถูกตรงทุกประการและทรงมีพระกรุณาแสดงไว้ให้แก่โลกเพื่อพาสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ของตามหลักไตรสิกขา นั่นคือรักษาศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นการเรียนรู้เพื่อคุ้มครองทั้งกายวาจาใจเจริญปัญญา เพื่อละทิ้งกิเลส เป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อเสาได้สั่งสอนให้กับลูกศิษย์และสาธุชนที่เกิดแรงศรัทธาต่อท่าน เรื่องราวของการบูรณะสร้างวัดกุดเวียน แห่งตำบลบุ้งขี้เหล็กอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาของท่านหลวงพ่อเสาติสปัญโย หรือพระครูอุดมศิลาภรณ์จะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้น อีกสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อนะครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง หลังจากที่เราท่านได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อเสาติสปัญโยหรือพระครูอุดมศิลาภรณ์พระเกจิอาจารย์แห่งวัดกุดเวียนตั้งอยู่ที่ตำบลบุ้งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา นับตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งถึงท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดกุดเวียนแห่งนี้แล้วนั้น จะเห็นได้ว่าท่านหลวงพ่อเสาท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติที่เคร่งครัดต่อหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมากและที่สำคัญท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ตัวอย่างในด้านความภาคเพียรพยายามที่เมื่อครั้งท่านเริ่มเป็นเจ้าอาวาสนั้นวัดกุดเวียนมีสภาพเป็นเพียงวัดเล็กๆที่ชำรุดทรุดโทรมมากถนนหนทางสัญจรเข้าสู่วัดก็พังทลาย ท่านหลวงพ่อเสาได้ใช้ความสามัคคีจากแรงศรัทธาของประชาชนให้ช่วยเหลือทำนุบำรุงวัดโดยเริ่มต้นจากการซ่อมแซมถนนหนทางเพื่อให้กระแสศรัทธาเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายขึ้นจากนั้นท่านจึงเริ่มบูรณะกุฏิสงฆ์พระอุโบสถและถาวรวัตถุต่างๆในวัดเป็นลำดับ
ครับโครงการที่หลวงปู่กำลังก่อสร้างอยู่ยังมีอะไรตกค้างอยู่ไหมครับ
ก็ เรียบก็มีเรียบร้อยทุกอย่างจังหวัดยังตกค้างแต่ กำแพงทำมาก็เลยพอดีก็เลยมาชะงัก ก็เลยยังค้างอยู่ทางด้านนี้ กับด้านนี้
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
นั่นก็ ประมาณนี้มันตก เฉพาะ ที่สร้าง กำแพงวัดก็หมดไป300,000 กว่า 300,000 กว่าก็ ที่นอกจากนั้นก็พวกโบสถ์นี่ก็ ดูมันเป็น200,000 สมัยก่อนนะสมัยโน้น
แล้วที่หลวงปู่บอกว่าสร้างกำแพงยังตกค้างนี่ยังขาดปัจจัยอีกเยอะไหมครับ
ราคายังไม่ ปัจจัยก็ กะว่าก็ รวมล้นล้านนะ
ครับผม
ด้วยเหตุนี้เองหลวงพ่อเสาร์จึงเสมือนเป็นศูนย์รวมแห่งพลังศรัทธาต่อการรักษาบวรพุทธศาสนาให้กับประชาชนที่ต้องการจะรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่โลกสืบไป ด้วยเหตุที่ท่านมุ่งสอนว่าแรงศรัทธาที่ถูกต้องนั้นต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เป็นพระศาสดา ส่วนเรานั้นเป็นสาวกนั่นคือศิษย์ ศรัทธาในพระศาสนาคือคำสอนว่าพึงปฏิบัติให้งอกงามได้มีโอชะคือรสที่ซึมซาบให้เกิดสุขและศรัทธาในการปฏิบัติด้วยความเพียรและสุดท้ายนั่นคือศรัทธาที่พึงหวังโลกัตตระผลได้ รายการเปิดบันทึกตำนานขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับฟังพรอันบริสุทธิ์ ของพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองโคราชในนามหลวงพ่อเสาร์ติสปัญโยแห่งวัดกุดเวียนตำบลบุ้งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นสิริมงคลชัยพร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้
โดยอานุภาพ ของ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในสกลโลก คือเรียกว่าในพื้นที่ ของวัดกุดเวียนนี้ จงดลบันดาล ให้ท่าน ที่มาทำกิจกรรม คือการสัมภาษณ์ ใน ของอาตมาในที่วัดนี้ ก็ขอ อำนวยอวยชัย ให้ทุกๆท่าน ประสบโชคดี มีชัย มี การ เจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาด้วยลาภ ยศสุขสรรเสริญ ทุกประการที่ทำแล้วสิ่งทุกๆอย่างที่อาตมาอวยพรและอวยชัยมานี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงทุกประการ เทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของหลวงพ่อเสาร์ ติสสปัญโญแห่งวัดกุดเวียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ เรื่องราวท่านยังมีอีกมากแต่เวลาเรามีจำกัดครับ เราต้องจากกันแล้วครับ วันจันทร์หน้าพบกันใหม่ ทางททบ 5 แห่งนี้เวลา 15 นาฬิกาครับ สำหรับวันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ขอจากไปก่อนสวัสดีครับ
โพธิยามูเลสักยานังนันตวัตโนอิวังตวังวิจโยหิเจสุเจมังกเรปราปันเกจิเสปเตโปเครพิเสเกสัพพุทานังสัพพโตมุตติสุนกตังตุมังคลังตุปปตังตุโนสมุตโตจตุตังพระมจริตักนังกายะกัมมังวาจากัมมังปทักนังปทักนังมโนกัมมัง นิติเตตักนาตักนานิกตวานปันตันเตตักเนชยาสิทธิทานังลาภังโสติยันสุขังพลังสิริ